สำหรับเมนูทางรายการพักบ้างอะไรบ้าง จะแนะนำวันนี้นะครับ นั่นก็คือปลากระพงทอดน้ำปลานั่นเอง ที่รับรองว่าสดใหม่แน่นอน เพราะที่นี่มีแพปลาเป็นของตัวเองครับ จึงมั่นใจได้ว่าอาหารที่ขึ้นมาจากน้ำถึงปากคุณผู้ชมเลยทันที ต่อด้วยเมนูน้ำที่พกพากลิ่นอายของเมืองใต้นะครับ นั่นก็คือต้มข่าทะเลข้นๆกับกะทิที่มีสูตรเฉพาะของทางร้านนี้ อือหือ ต่อด้วยเมนูสุขภาพผักพื้นบ้านนะครับ นั่นก็คือผักเหลียงผักไข่ครับ และยำผักกูดนั่นเอง ส่วนผสมที่ลงตัวกับรสชาติที่คุ้นลิ้นกับกลิ่นไอความเป็นระนอง ถ้าคุณผู้ชมได้ลองแล้วจะติดใจนะจะบอกให้ ปิดท้ายด้วยหมูแดดเดียวภูธาราครับ คัดสรรเฉพาะส่วนที่มีอยู่สองขีดในตัวหมู ซึ่งทางรายการถามเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเปิดเผยสูตรครับ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราเรียกว่ายกครัวภูธารา รีสอร์ทเนี่ยมาไว้ตรงนี้เลยนะฮะเพื่อ บรรยากาศที่ดีนะฮะ
ครับ
ครับผมก็แนะนำกันเลยดีกว่าฮะอย่าช้าอยู่ใย
ครับ อย่างแรกที่จะแนะนำนะครับจะเป็นเอ่อจานนี้เลยฮะจานแรก
ครับผม นี่
ใช่ครับจะเป็น
นี่คือ
มันคือหมูแดดเดียวซึ่งเรา
ครับ
จัดว่าเป็น special dish ของที่นี่เลยครับ
อืม จานพิเศษเลยนะฮะจานนี้
ใช่ครับเป็นหมูแดดเดียวภูธาราฮะ
ครับ
คือความพิเศษของจานนี้เนี่ยก็จะเป็น
ยังไงฮะมันเป็นู
เนื้อหม
เนื้อหมูตัวเมีย
อ๋อไม่ใช่ครับจะเป็นเนื้อหมูที่ว่า
<laughs> ครับ
เอ่อในหมูหนึ่งตัวเนี่ย
ครับผม
ส่วนส่วนนี้จะมีแค่สองขีด
อืม
อ่าฮะมัน
ส่วนนั้นส่วนนั้นก็คือ
ส่วนนั้นก็คือส่วนไหนก็ คือ
อ๋อไม่ได้เป็นสูตรเป็นความลับความลับเนอะ
ฮะ ใช่ครับมันเป็น ฮะคือมันจะเป็นส่วนที่
ไม่ยอมไม่ยอมบอกด้วยนะฮะคุณผู้ชม
เป็นมีรสชาติเนี่ยคล้ายกับเนื้อนิดนึงฮะเป็นคล้ายๆกับเนื้อแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
มันจะไม่เหนียวครับ ฮะ
จะมีจะมีความหนึบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีความหนึบครับ ฮะซึ่งมันจะมันจะให้รสชาติแบบว่าคือแปลกกว่าเนื้อหมูทั่วไป
อือฮึ ก็เรียกว่าคัดพิเศษครับผม
ใช่ครับ
หนึ่งตัวมีแค่สองขีดนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
ใช่ฮะ ครับ แล้วก็จานต่อไปนะฮะจะเป็นผัดผักเหลียงครับ
จานต่อไปเลย อ๋อนี่นะฮะ
ใช่ครับจะเป็นจานนี้เลยเพราะว่า
อืม
เอ่อทางใต้เนี่ย เป็นผักที่ขึ้นชื่อครับ
อืมผักเหลียงใช่ไหมอ่า
ผักเหลียงผักเหลียงต้องผัดกับไข่ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับจะเป็นเมนูที่ลูกค้าเนี่ยให้ความนิยมเป็นอย่างมากเลย
อืมเมนูนี้นะครับผม
ฮะ ครับเป็นเมนูสำหรับคนชอบทานผัก
แล้วเมนูต่อไปครับผม
เมนูต่อไปนะครับจะเป็นยำผักกูดครับ
ครับ
ครับเพราะว่าผักกูดเนี่ยเอ่อเป็นผักที่มีในโซนของทางภาคใต้
อืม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 ครับ
ฮะ ครับผมซึ่งลูกค้าที่มาจากที่อื่นบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จักหรือหรือลูกค้าบางคนที่รู้จักก็คือจะเคยทานแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ครับผมผักกูดใช่ไหมฮะอ่าครับ
ครับผมผักกูดครับ
ครับแล้วต่อไปแล้วฮะ
ครับแล้วก็จานต่อไปจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาครับ
ครับถ้ามา
ซึ่งอ่าจานนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นดูเผินๆเนี่ยมันจะคือมันก็จะมีทั่วไปเหมือนปลาแล้วก็ทอดน้ำปลาอ่าใช่ครับแต่
มันก็ที่ไหนก็เป็นอย่างนี้แหละทอดน้ำปลาแต่ที่นี่ต้องมีความพิเศษอยู่แล้วครับยังไงฮะ
ครับคือ สูตรของน้ำปลาเราครับจะไม่ใช่แค่แบบว่านำน้ำปลาธรรมดาเนี่ยไปรวนลงในกระทะแล้วนำมาราด
ครับ ครับ ครับผม
ครับเราจะมีส่วนผสมบางส่วนเหมือนเรามีส่วนผสมของมะนาวซึ่ง
อ่า
ให้มีเอ่อติดรสเปรี้ยวนิดนึง
ครับผม
ครับมันจะชูรสในการทำให้อยากอาหารขึ้นมา
อืมเรื่องมีรสก็เรียกว่าเพิ่มความเปรี้ยวเข้ามาด้วยนะฮะเพราะปกติจะมีหวานหวานแล้วก็เค็มๆใช่ไหม
ฮะ ครับเพิ่มความเปรี้ยวเข้ามานิดนึง ใช่ครับจะมีหวานหวานเค็มๆฮะ
ครับผมก็เรียกว่าความสดนี้ต้องสดแน่นอนนะเพราะว่า
ครับ ครับ ครับการันตีความสดครับเพราะว่าโดยส่วนตัวใช่ครับมาจากแพโดยตรง
มาจาก แพ น้องแบงค์เองนะฮะ
ครับ
ครับผมร้านนี้ฮะ
ครับอันนี้จะเป็นต้มข่าทะเลครับ
ต้มข่าทะเล
ต้มข่าทะเลใช่ครับเอ่อจานนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
เอ่อเป็นสูตรเฉพาะครับของทางภาคใต้ซึ่งทางภาคใต้เราเนี่ยจะทำต้มข่าใส่ขมิ้นครับ
อ๋อ
ซึ่งบางบาง บางภาคเนี่ยเขาจะเป็นมีการเหยาะน้ำพริกเผาหรืออะไรก็คือเป็นสูตรของเฉพาะ
ครับผม แล้วแต่ภาคแต่ที่นี่ภาคใต้ของเราก็จะมีการใส่ขมิ้นเข้าไปด้วยอืม
ใช่ครับ ครับ ขมิ้นใช่ครับให้รสชาติมันกลมกล่อมเป็นสูตรโบราณฮะดั้งเดิม
อืมครับ ก็เรียกว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับที่นี่นะฮะนอกจากอาหารเขานี่ผมว่าเชื่อว่าเขาใส่ใจรายละเอียดแล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรอะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็
ครับคือเราพิถีพิถันจะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความประทับใจกลับไปทั้งห้องพักแล้วก็ทั้งอาหารครับ
นะ ครับผม อืมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยทางบ้านอยากรู้แล้วว่าการเดินทางมาที่ภูธารา รีสอร์ทแห่งนี้มาได้ยังไงบ้างครับ
ครับผมก็
ครับ
ถ้าลูกค้านะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรนะฮะผ่านถนนเพชรเกษมมาเนี่ย
ครับ
เอ่อทางต้องก่อนถึงตัวเมืองประมาณห้ากิโลเมตรครับ
ห้ากิโลเมตรอ่ะ
ให้สังเกตใช่ครับทางด้านขวามือนะฮะ
ครับ
คือจะมีป้ายทางหลวงเลยครับบอกว่าภูธารา รีสอร์ทครับผม
ก็เลี้ยวเข้ามาเลย
เลี้ยวเข้ามาเลยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะแล้วก็จะมีทางเข้ารีสอร์ทครับผม
ปุ๊บ อืม ครับผม
ฮะ
ก็เรียกว่าหาไม่ยากครับที่นี่
ครับ เอ่อเบอร์โทรศัพท์นะฮะศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
หกห้าสี่ครับ
หกห้าสี่
ห้าสี่ศูนย์เก้าครับ
ห้าสี่ศูนย์เก้าอืม
ครับผมแล้วก็เราจะมีแฟนเพจใน Facebook นะฮะก็จะเป็น
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก
ครับ
ดอท คอมสแลช
ครับ
ภูธารารีสอร์ท ดอท ระนองครับแล้วก็เว็บไซต์นะฮะภูธารารีสอร์ทครับภูธารารีสอร์ท
อืม มีเว็บไซต์ด้วยอ่ะ ครับ
ดอท คอม เลยครับผม
เป็นภาษาไทยเหรอฮะเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเอาภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมฮะ
เป็นภาษาอังกฤษเลยฮะ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้นะครับผมข้างล่างนี้อ่ะ
หรือว่าครับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ว่าอยากจะจองห้องพักล่วงหน้าถ้าไม่สะดวกแบบว่าโทรมาเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถจองผ่านเว็บไซต์ booking ดอท คอม ได้เลยครับเพราะเราได้ทำการ
อืม
contact ไว้แล้วฮะ
อืมเรียกว่าสะดวกสะดวกมากๆนะฮะ
ครับ
ก่อนที่เราสองคนจะเริ่มลุยนะฮะก็
ครับผม
ช่วงหน้าครับผมผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชิมอาหารที่ระนองที่เขาเรียกว่าสุดยอดอีกหนึ่งที่ครับผม
ภูธารา รีสอร์ทอยู่ริมถนนเพชรเกษมตำบลบางนอนอำเภอเมืองจังหวัดระนองครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ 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 สาม หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูธารารีสอร์ท ดอท คอม ครับ